มิสเตอร์ DIY จัดกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่อย่างยิ่งใหญ่ที่มิสเตอร์ DIY สาขาที่ 937 สาขาหมู่บ้านศรีวลีศรีจันทร์ขอนแก่นมาพร้อมกับสินค้าครบเครื่องเรื่องของใช้ภายในบ้านจัดกันอย่างจุใจ 3 วันตั้งแต่วันศุกร์ที่ 31 มกราคม 2568 ถึงวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 นี้เท่านั้นแจกจริงไม่ต้องลุ้นเพียงซื้อสินค้าครบ 300 บาทรับฟรีร่ม UV มิสเตอร์ DIY หรือชามสแตนเลสฟรีทันทีจากมิสเตอร์ DIY จัดเต็มกับกิจกรรมสุดพิเศษในงานฉลองเปิดสาขาใหม่พบกันในวันศุกร์ที่ 31 มกราคม 2568 ถึงวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 นี้เท่านั้นงานมิสเตอร์ DIY มีสินค้ามากมายกว่า 15,000 รายการทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่างเครื่องใช้ในครัวเรือนอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนอุปกรณ์เสริมในรถยนต์อุปกรณ์ตกแต่งบ้านและอื่นๆอีกมากมายแน่นอนว่าช็อปเกินครบคุ้มเกินค่าที่มิสเตอร์ DIY มากกว่า 900 สาขาทุกที่ทั่วไทยใกล้บ้านคุณพบกับกิจกรรมเปิดตัวสาขาสุดพิเศษได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 31 มกราคม 2568 ถึงวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ที่มิสเตอร์ DIY สาขาที่ 937 สาขาหมู่บ้านศรีวลีศรีจันทร์ขอนแก่นเพียงซื้อสินค้าครบ 300 บาทรับฟรีร่ม UV มิสเตอร์ DIY หรือชามสแตนเลสฟรีทันทีจากมิสเตอร์ DIY พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่ได้ที่มิสเตอร์ DIY สาขาที่ 937 สาขาหมู่บ้านศรีวลีศรีจันทร์ขอนแก่นอย่าลืมมาร่วมฉลองพิธีเปิดสาขามิสเตอร์ DIY สาขาที่ 937 สาขาหมู่บ้านศรีวลีศรีจันทร์ขอนแก่นตั้งแต่วันศุกร์ที่ 31 มกราคม 2568 ถึงวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 นี้เท่านั้นมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนช็อปด่วนชัวร์แล้วนะ